กะสวัสดีนะครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้ผมกะพามาเบิ่งผานตามเคยนะครับ ผานอันนี้เป็นงานดิบนะครับบ่ทันได้เฮ็ดสี เดี๋ยวผมพามาเบิ่งนะครับ อ่าผานตัวนี้นะครับ ผมปรับอุปกรณ์ใหม่ อ่าใบผานตัวนี้แต่ก่อนผมใส่ยี่สิบสองนะครับ ต่อไปผมใส่ยี่สิบสี่ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าใบผานตัวนี้เอ่อเจ้าของผานเพิ่นเอาใบมาให้นะครับ เพิ่นเอาใบมาให้ กะลดไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ จากราคา แปดพันห้าร้อย ถ้าไผบ่เอาใบนะครับ พี่น้อง กะลดไปเจ็ดร้อยจากราคา แปดพันห้าร้อย อ่าผานต่อไปนี่ผมสิใส่เป็นใบยี่สิบสี่ทั้งเบิดนะครับ เพราะว่าก็ มีพี่น้องหลายคนก็ว่าเป็นหยังคือใส่ยี่สิบสอง แต่ว่าผมมองว่ายี่สิบสองน่ะมันก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าเอาใจพี่น้องนะครับ ต่อไปนี่เป็นใบยี่สิบสี่ทั้งเบิดนะครับ อ่า โครงสร้างเฮาก็ แบบเดิมนะ แบบเก่าแน่นหนาคือเก่านั่นละ แล้วก็ที่สิเสริมมาจาก ทั่วไปนะครับนี่ กล้องเห็นบ่เนาะ ผมสิเสริมตัวนี้มาอีกนะครับ เป็นโค้งๆไปกับใบมีด อาจสิบ่เห็นนะครับ แต่ว่าบ่แม่นสาระสำคัญหรอกอันนี้ นี่เสริม โค้งๆให้มันรับไปกับใบมีดนะครับ ตรงนี้ ใบตัวนี้นะครับ อ่า เจ้าของผานเพิ่นนำมาเองนะครับ ขอแจ้งไว้ก่อน เจ้าของผานเพิ่นนำมาเอง ผมก็ลดไป เจ็ดร้อยบาทนะครับ แต่ว่าต่อไปนี่เป็นใบยี่สิบสี่ทั้งเบิดนะครับ ของผม กะใบที่ใส่หลักๆผมก็ใส่อยู่สองยี่ห้อนะครับ ก็มี นี่นะครับ อ่า เค เอช แอล กับ นี่นะครับ เค เอช แอล ไข่หิงหลีกับสามมิตรนะครับ สองยี่ห้อที่ผมที่ใส่นะครับ ราคาซ้ำกันนะครับ สองยี่ห้อนี้ นี่นะครับ อ่า สั่งจองไว้นะครับ ผานตัวนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ ผมก็เฮ็ดอยู่ ผมก็พยายามเฮ็ดอยู่ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ นี่ครับ ถมดินบริเวณนี้ก็สิ อ่า สร้างบ้านใหม่นะครับ มันก็ยากๆอยู่ แต่ว่าผมก็ ก็เฮ็ดนะครับ ก็อยากขาย อ่า หน้านี่ก็เป็นหน้ามันแล้วเนาะ มันช่วงนี้ก็รู้สึกว่าราคาก็ดีอยู่นะครับ ดีกว่า ทุกปีนะครับ บ่ฮู้ว่าอีกสิบปีจักสิได้ราคา มันส่ำปีนี้หรือบ่นะครับ พี่น้อง สนใจก็สั่งจองมานะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับ อยู่ไส อยู่ไกลก็อาจไปส่งนะครับ อุดรผมก็ส่งมาแล้ว บุรีรัมย์ก็ส่งมาแล้วนะครับ แต่ว่าอาจสิให้ค่าน้ำมันผมนะครับ เล็กน้อยนะครับ พอได้มีค่าน้ำมันไปส่งนะครับ ส่วนราคาผาน ทอเก่าครับผม อ่า แล้วก็คือว่านั่นแหละครับพี่น้อง อ่าองศาหมองนี้นะครับหมองนี้เป็นองศา อ่าถ้าไผอยากได้องศาใดก็บอกนะครับแต่ว่า ถ้าบ่บอกก็คือได้องศาของช่างนะครับ ได้เบิดนะครับองศาตรงนี้เพียงให้บอกก่อนสั่งนะครับ ถ้าผู้ใดสั่งก่อนนะครับ ถ้าผมเฮ็ดไว้แล้วก็คือได้องศาของช่างนะครับผม อ่า ตรงนี้เป็นฉากนะครับ ลงตรงแบบฉากๆนะครับอันนี้ก็คือมาปรับองศาอยู่หมองนี้แค่นั้นนะครับผม ไถดีหัวมันบ่ขาดนะครับ รับประกัน ใส่ดีแน่นอนนะครับพี่น้อง สั่งจองมาเด้อครับ เดี๋ยวก็สิเฮ็ดสีนะครับ ตัวอันนี้เอาใบใส่เบิ้งให้นะครับเอาใบใส่เบิ้งก่อนว่ามันสิประมาณไหนนะครับเพราะว่าปกติ ผมใส่ใบยี่สิบสองนะครับเพราะว่าอันนี้ ผมจัดให้เลยนะครับถือว่าเป็นโปรโมชั่นรับปีใหม่ ใส่ใบยี่สิบสี่ไปเลยนะครับผมพี่น้อง อยากขายครับอยากขาย กะ คลิปนี้กะฝากนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผานขุดมันของช่างยานะครับภูผาชาแนล คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ